รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอภิญญาชื่อจริงค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตนา สงผัดค่ะ พวกเรามาจากสาขาพลศึกษาและสุขศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกนะคะ ในคลิปที่สองค่ะ เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ รัตนาคะวันในคลิปนี้นะคะ เรามีเรื่องการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีในเรื่องของ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะมุกไปก่อน
เป็นไรป๊อป
บ่สบาย
เป็นไรคือไม่สบาย
เจ็บคอว่าเป็นตะยู
เอา กินน้ำร้อนดิ
แค่ได้กินแน่กี่ข้าว
โอ้ยทำงานอยู่ไปทำเอา
ทำงานเหมือนกันแหม
ไปทำเอาเลย ไปอย่าจมอย่าจม
ทำเองก็ได้ โอ้ทำเองก็ได้ทำเองทำเอง
ป๊อปมีโทรศัพท์เข้า
ใครโทรมาแล้วไปไหนดีโอ้ยยายยาย ยาย
การปฐมพยาบาลผู้ที่น้ำร้อนลวกระดับตื้น เนื่องจากบาดแผลที่อยู่ชั้นหนังกำพร้า ผิวหนังจะแดง ปวดแสบปวดร้อนเล็กน้อย สามารถรักษาให้หายได้ในเวลาไม่นาน ในการปฐมพยาบาลคือ ใช้ความเย็นจัดประคบทันที เช่น ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นจัด วางลงบนแผล ผ้าต้องมีความเย็นตลอดเวลาที่ประคบ หากบาดเจ็บบริเวณแขน ขา มือ เท้า สามารถจุ่มในน้ำเย็นจัด ได้ สิบ นาที ไม่ควรใช้น้ำแข็งสัมผัสบริเวณที่บาดเจ็บ เพราะน้ำแข็งจะมีเหลี่ยมคมและไม่สะอาด ที่สำคัญเนื้อเยื่อบริเวณนั้นอาจตายได้เนื่องจากความเย็นจัด หากอาการปวดแสบปวดร้อนทุเลาลงแล้ว ให้ทำความสะอาดบริเวณนั้นด้วยน้ำสะอาด ทายาที่ใช้สำหรับแผลน้ำร้อนลวก แล้วปิดทับด้วยผ้าพันแผล ไม่ควรใช้ขี้ผึ้ง ครีม ยาสีฟัน หรือยาหม่อง ทาแผล เพราะจะทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นระบายความร้อนออกไม่ได้ เพิ่มโอกาสการเกิดบาดแผลติดเชื้อ และทำให้รักษาได้ยากขึ้น เฮ้ยเรียนเป็นไงบ้างดูหน้าซีดอ่ะ
ไม่ไหววะยาย
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
เหนื่อย กลับมาแน่นอน
ไหวไหมนี่
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ เฮ้ยป๊อป ป๊อป
การปฐมพยาบาลของผู้ป่วยที่เป็นลมหน้าซีด จัดท่าให้ผู้ป่วยเป็นลมนอนหงายราบ ยกปลายเท้าให้สูงกว่าศีรษะเล็กน้อย ให้หันหน้าตะแคงไปข้างใดข้างหนึ่ง คลายเสื้อผ้าให้หลวมเพื่อเปิดทางเดินหายใจ อยู่ในที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ให้ดมแอมโมเนียหรือยาดม ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้า ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรนำส่งโรงพยาบาล
ป๊อปรอด้วยรีบไปไหนวะ
เร็วๆยาย เร็วดิ
จะรีบไปไหน หือรัวกันเลย
โอเค
ยาย เป็นไรอ่ะ
ยายเนี่ย
เป็นไรบ้างไหม
มันที่แผลเลย
เจ็บไหม
เจ็บปวด
ทำ
จริง
เฮ้ยไม่ใช่แขนหักหรอ
โอ้ยโอ้ยยังบอกอะไร
เอา
เดี๋ยว
ดูดูโดนเราไปหา
อืม
หมอหมอมาพี่มะนาวหัวเราะเลยนะ
ตลอดเลยอ่ะ ต้องจะยังไง
กระดูกหัก ลำดับแรกของการปฐมพยาบาล ประเมินตำแหน่งที่บาดเจ็บ เช็คว่าเจ็บส่วนใด จากนั้นหาวัสดุช่วยเหลือบริเวณใกล้ที่สุด หาผ้า แผ่นไม้ กระดาษแข็ง หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่เกิดเหตุ มาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ทำเป็นเฝือก วางแส่วนที่หัก ใช้ผ้าพันยึดไว้ไม่ให้เคลื่อนไหว ถ้าเป็นปลายแขนหรือมือให้ใช้ผ้าคล้องคอ
โอ้ยน่าเจ็บ
ขอโทษใจเย็นใจเย็น
ระหว่างที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น พูดคุยกับเพื่อนเพื่อลดความวิตกกังวล
เออไม่เป็นไรหรอก
ตำรวจเหรอ
เออไม่เป็นไร
คือตำรวจ
เดี๋ยวพาไปหาหมอ
หลังจากนั้นพาไปส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดหรือโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือ
ทรมานแล้ว
โอ้ขอโทษ มาไปหาหมอ
ค่ะ
ค่ะ ก็จากสถานสามสถานการณ์ที่ยกมาค่ะ ก็เป็นแค่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแค่นั้นเองค่ะ
ทางที่ดีนะคะ เราควรไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เราก็ควรที่จะระมัดระวังตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ